สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้สุจะมาพูดเรื่องการลงคลิปนะคะ ช่วงนี้จะหยุดก่อนนะคะ เมื่อติดตาม ข่าวข่าวของแสงทองฟินแลนด์อยู่เลยไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ทุกคนคงจะรู้นะตอนนี้เป็นกระแสคือ คุณป้ามหาภัยเนาะกับอีหลาน หลานคอนั่นแหละ <laughs> ทุกคนก็ต้องรู้กันนะยังสุเองติดตามน้องบิ๊กน้องแพรวมานานมากแล้วค่ะ ติดตามน้องบิ๊กตั้งแต่อยู่ฟรีแลนซ์มาแล้วก็ติดตามมาตลอด แล้วก็ได้มารู้จักกับน้องแพรวพราว แล้วก็ลุ้นมาตลอดเลยนะว่า คู่นี้จะเป็นแฟนกันไหมอะไรแบบนี้ ติดตามจนเป็นมาตลอด แล้วมาจนสุดท้าย ก็คิดอย่างที่เราคิดว่าเออคู่นี้สมกันน่ารักคู่กัน แล้วก็เป็นกำลังใจอยู่ตลอดเวลามา จนณบัดนี้น้องก็มีน้องนาริตะ ก็ไปรักลูกสาวเขาอีกค่ะ เพื่อนๆ น้องนาริตะน่ารักมาก ทุกคนเห็นทุกคนก็ต้องรักเนาะและถ้าใครดูติดตามมาตลอดน้องบิ๊กน้องแพรวมาตลอดของบ้านแสงทอง จะรู้อะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเป็นอะไรเนาะสำหรับสุเองเนาะติดตามน้องเข้ามาตลอดนานแล้ว จะไม่ให้พลาดเลยเนาะอาจจะมีคลิปมาให้เพื่อนๆดูบ้างเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ เพราะเราติดตามน้องให้กำลังใจบ้านแสงทองฟรีแลนซ์ทุกท่านนะคะ ให้กำลังใจกัน สุก็เป็น FC คนหนึ่งแหละ แล้วก็มาบอก FC ที่ไม่หวังดีเนาะที่มาคอมเมนต์ในช่องของสุว่า เชียร์จังเลย เชียร์เชียร์บ้านแสงทอง คงจะได้เงินเยอะสิ คงจะเชียร์ถึงเชียร์ขนาดนี้อะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะคะ บอก FC เลยนะคะ มันไม่ได้เงินอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าเรารักในองค์กรของแสงทองฟรีแลนซ์และรักน้องๆในวงด้วย แล้วก็มี FC อีกหลายท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจก็มี และ FC บางท่านก็มาบอกว่า อย่างน้องน้ำตาลน้องวินเนอร์อะไรแบบนี้เราก็ชอบอยู่แล้ว ถึงเราไม่มีมาลัยให้น้องๆเขาในวง แต่เราก็ซื้อตั๋วทุกรอบ สนับสนุนทางการซื้อตั๋วเนาะเข้ามาในกลุ่มปิดดูให้กำลังใจ สนับสนุนอย่างเรื่องการซื้อของของใช้อย่างที่แพรวๆขายพราวชามิ่ง กาแฟอะไรแบบนี้ ก็ซื้ออุดหนุนกันอยู่เนาะตั้งแต่ขายตั้งแต่อยู่กรุงเทพก็ซื้อกินซื้ออยู่ที่กรุงเทพก็ซื้อกินอยู่นะคะ และหลังจากที่โควิดสุก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านนอก แล้วก็ได้มีเวลาดูน้องๆเขาตลอด ดูคลิปไม่พลาดสักคลิปเลยค่ะติดตามทุกคนค่ะ ติดตามและให้กำลังใจน้องๆทุกคน ใครจะว่าไงก็ช่างใครก็ว่าเราบ้าเราก็ยอมรับว่า ความสุขของเราเนาะถ้าเรารักใครคนหนึ่ง เหมือนเวลาน้องเขามีเรื่องอะไรตอนนี้ เราก็ ให้กำลังใจ เหมือนกับเราเนี่ยเป็นญาติคนหนึ่งในนั้นแหละเหมือนกับเราอยู่ในเหตุการณ์ทุกอย่างเราติดตามหมดทุกคนเรารู้อะไรเป็นอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรเป็นอะไรเรารู้ทุกอย่าง แต่เราแค่เป็น เอฟ ซี อยู่นอกข้างนอกเราก็ได้ให้กำลังใจเราจะพูดอะไรมากก็ไม่ได้เนาะในเรื่องในครอบครัวเขาเราก็ให้กำลังใจน้องแพรวน้องบิ๊กตลอดเนาะหวังว่าทุกคน เอฟ ซี ทุกคนคงรัก เหมือนที่สุรักของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังใหญ่ของบ้านแสงทองฟินแลนด์ทุกคนก็ต้องรักเหมือนกับสุและเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใย ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรบ้างคอยติดตามให้กำลังใจทุกคนนะคะ ช่วงนี้สุอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ้างเนาะจะ อาจจะตอนนี้สุกำลังติดตามข่าวข่าวของบ้านแสงทองฟินแลนด์ตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วตอนนี้กำลังทำ รั้วใช่ไหมทำรั้วข้างๆบ้านข้างๆนาของป้ามหาภัยนั่นแหละค่ะที่ทุกคนทุกคนก็ต้องตามติดตามข่าวอยู่เนาะ อะไรเป็นอะไรเนาะและสุก็เออเข้าไปดู เข้าไปดูก็ให้กำลังใจตลอด ทุกคนให้กำลังใจทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ ก็ขอขอบคุณคุณมากนะคะที่เข้ามาชมแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะสุไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะแต่เราก็ให้กำลังใจ รักแสงทองฟินแลนด์ทุกคนรักน้องน้ำตาลน้องวินเนอร์และรักทุกคนในองค์กรนี้ค่ะ รักทุกคนนะคะเพราะว่าถึงเราจะไม่มีมาลัยเหมือนแม่แม่บ้านฮักน้ำตาลฮักน้องวินเนอร์แต่เราก็สนับสนุนด้วยกันซื้อตั๋ว ซื้อแบรนด์ของลาลิตะ ของนิลุยชาแนลในอะไรแบบนี้นะคะ ก็สนับสนุนทางนี้ เนาะ ทุกคนก็คงเข้าใจเนาะบางท่านก็มีมาลัยบางท่านก็อาจจะสนับสนุนทาง ทางอื่นก็มีหลายทางที่เราจะสนับสนุนแสงทองฟินแลนด์ต่อไป และสุเองก็ ทุกครั้งที่ซื้อตั๋วทุกครั้งก็ลุ้นตลอดให้ถึงหมื่นขึ้นไปก็จะดีใจมากเลยทั้งๆที่เราก็ไม่ใช่มีอะไรแค่เราเป็น เอฟ ซี แต่เราก็ดีใจถ้ามี เอฟ ซี หลายๆท่านเข้าไปอุดหนุนซื้อตั๋วเข้าไปชมแสงทองฟินแลนด์ในกลุ่มปิด ทุกรอบรอบละหมื่น up หมื่น up นี่ก็ เรานี่ก็ภูมิใจดีใจเนาะทุกคนก็ต้องดีใจเหมือนกับสุที่เป็นอยู่เนาะ เราลุ้นตลอดเลยพอถึงดูคลิปดูจบ ไลฟ์นี้เสร็จแล้วเขาเปิดตั๋วขายสุก็ซื้อ แล้วก็จะเข้าไปดูตลอดว่าตอนนี้ นาริตะ มีคนเข้าไปซื้อตั๋วถึงไหนถึงไหนแล้วแบบอะไรแบบนี้ติดตามตลอดคือลุ้นตลอดลุ้นให้ถึงหมื่นเชียร์ให้ถึงหมื่น เพราะเรารักของรักแสงทองฟินแลนด์รักทุกคนน้องๆทุกคนในนั้นนะคะรักทุกคนเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ไงก็ FC แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านก็คงจะเป็นเหมือนกับสุที่เป็นอยู่เนาะ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆนะคะคลิปนี้เข้ามาบอกเพื่อนๆ FC ทุกคน FC แสงทองฟินแลนด์หรือ FC ของสุชาแนลด้วยนะคะ ยังไงก็เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจและเราก็สู้เป็นกำลังใจ ใครมาไม่ดีเราก็ตอบกลับไปไม่ดีเหมือนกัน <laughs> เนาะใครมาคอมเมนต์ไม่ดีเราก็ตอบเข้าไป โอเคแบบนี้โอเคนะคะอะไรแบบนี้ <laughs> อย่างที่ น้องแพรวพราวหรือน้องบิ๊กบอกเราเนาะอย่าไปตอบเมนต์ต่ออะไรกันเนาะแต่เราบางครั้งเราบางทีเราเห็นเขาคอมเมนต์ออกมาไม่ดีเราก็อดไม่ได้ สุเชื่อว่า FC ทุกคนที่รักแสงทองฟรีแลนซ์คงจะเป็นเหมือนกับสุเนาะ ยังไงก็เราทุกคนสู้ๆนะคะสู้ๆให้กำลังใจแสงทองฟรีแลนซ์ต่อไป ใครที่ทำดีได้ดีตลอดใครทำไม่ดีก็ เขาก็ต้องรู้ตัวเขาเองเนาะ อย่างไปสาปแช่งคนอื่นเขาน่ะมันก็จะเข้าตัวเองนะคะอย่างไปสาปแช่งของนี่ลุยเนี่ยให้เขาตายเนี่ยมันไม่ใช่นะคะเท่ากับเราสาปแช่งตัวเองนะเขาก็มีแต่เจริญอย่างเดียว ขอบอกนะคะคุณทุกคนที่เข้ามาที่มาพูดไม่ดีในเม้นไม่ดีใส่คนอื่นเขาน่ะไป ยังไงขอก็ขอร้องอย่าไปสาปแช่งเขา เดี๋ยวกรรมจะตามทันนะคะขอบอก นะเดี๋ยวพระจะลงโทษนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านทุกบ้านที่รักแสงทองฟรีแลนซ์เราก็สู้ๆกันเป็นกำลังใจทุกคนนะคะรักทุกคนแล้วบอก FC บางท่านนะคะ สุมา ทำคลิปนี่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรเลยนะคะขอบอกไว้ก่อนนะคะทำเพราะใจรัก สนับสนุนน้องๆเขา เวลามีข่าวมีอะไรเราก็อยากจะทำคลิปออกมาจะได้เผยแพร่ไปทุกทั่วโลกจะได้เห็นคลิปบางคลิปบางทีก็ไม่ท่าน FC บางคนก็ไม่เห็นเราก็อยากจะเผยแพร่เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะคะขอบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรารักของเราเรารักน้องๆ รักลูกหลานในแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านติดตามมาหลายปีแล้วค่ะแต่ปกติสุจะติดตามโดยที่ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรหรอก แล้วตอนหลังก็เลยว่า มันมีเรื่องเยอะแยะก็เลยอยากจะทำคลิปได้เผยแพร่ให้พี่น้องทั่วโลกได้เห็น ว่าแสงทองฟินแลนด์เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเขาดีขนาดไหนทำบุญตลอดถ้าใครคิดไม่ดีก็แพ้พ่ายตัวเองนะคะนะเพื่อนๆเนาะ สุคิดว่าเพื่อนๆทุกคนเขาคงเข้าใจนะนะคะ คลิปนี้ก็มาบอกให้เพื่อนๆเข้าใจว่าสุก็เป็น FC ของแสงทองฟินแลนด์เหมือนกันและติดตามมานานแล้วนะคะ ก็มาทำคลิปทำอะไรช่วงนี้อาจจะ ห่างๆบ้างเนาะนิดๆหน่อยๆแต่เขาคงไม่นานเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะก็ กำลังติดตามข่าวของบ้านแสงทองฟินแลนด์อยู่ตอนนี้ กำลังลุ้นว่าอะไรเป็นอะไรกำลังดูติดตามอยู่ก็เลยยังไม่ได้ลงคลิปอะไรยังไงและสุจะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆ FC ทุกท่านดูนะคะยังไงสุก็ฝากคลิปนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับ FC แสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสุด้วยนะคะ